สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนัน สตอรี่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงต้นไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นต้นไม้มงคลเนาะ ก็เป็นต้นไม้ประเภทอาหารเนาะค่ะ ประเภทอาหาร อาหารของคนอีสานหรือว่าคนหลายๆ อ่า หลายๆถิ่น หลายๆพื้นถิ่นเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า ต้นนี้เขาก็จะมีหลาย หลายอย่างเด้อค่ะ เป็นของป่าก็มี เป็นของบ้านก็มีเนาะ เป็น อ่า ที่กินยากก็มี กินง่ายก็มีว่าซั่นเถาะ <laughs> อันนี้คือต้นนี้เนาะค่ะ เขาชื่อว่าต้นบุบเด้อค่ะเด้อ บุบเนาะค่ะ บุบลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ อ่า ก็จะมีลำต้นเป็นแบบมี มีลายจักหน่อย มีหัวอยู่ใต้ดินเด้อค่ะ มีหัวอยู่ใต้ดินสำหรับหัวบุบเนาะ ทางภาคอีสานของเราก็เอิ้นอิผุกนะแม่ค่ะเนาะ เอิ้นอิผุก เอิ้นอีลอกจั่งซี้เนาะ อ่า อีลอกอีผุกจั่งซี้เนาะ เออ อันนี้ก็คือบุบ แต่ว่าบุบ บุบอันนี้ที่แม่กำนันให้เบิ่งบ่แม่นบุบป่าเนาะค่ะ บุบก็สิมีอยู่สองประเภทแหละ ก็มีบุบบ้านกับบุบป่า อืม บุบบ้านและบุบป่า ถ้าบุบป่าน่ะ เขาก็จะต้น ถ้าหากว่าอยู่ในป่าแท้เขาก็จะมี อ่า เฮ็ดกินยากแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> แต่ก็กินได้เนาะค่ะ เป็นอาหารเนาะค่ะ เป็นอาหารของคนอีสานนี่ล่ะ หรือว่าคนภาคอื่นๆที่เพิ่นก็นิยมกินกันเนาะ แต่ว่าต้นนี้เป็นบุบบ้านเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าบุบหวาน อืม นี่แหละลักษณะต้นเขาหัวเขาอยู่ใต้ดินคือ คือหัวเผือกนี่เนาะค่ะเนาะ อ่า ลำต้นเขาขึ้นมา อันนี้เขาโผล่ขึ้นมาถ้าถึงฤดู อ่า หนึ่งเขาจะยุบ ยุบ ยุบตัวลงไป แต่ถ้าเป็นฤดูฝนขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมา อันนี้เนาะค่ะ นี่เห็นบ่ เขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ แทงขึ้นมาแบบนี้เนาะ กะต้นน้อยต้นใหญ่แล้วแต่สถานที่ที่เขาอยู่เนาะ อายุที่มองเขาเอิ้นว่าดินงามๆเขาก็จะต้นใหญ่เนาะ อ่า นี่ขึ้นมาจากระยะหนึ่งเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะเขาก็คือลำต้นเขาก็จะมีลายลายเนาะค่ะเนาะ เป็นลายเนาะค่ะ มีลายแบบนี้ อ่า ต้นใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา เขาก็จะตุ่มๆแบบนี้เนาะ นี่ ใบเขาก็มีลักษณะแบบนี้พอขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะบานมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้ใบเขาเนาะนี่เนาะ เป็นใบเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นใบเป็นพุ่มแบบนี้คือดอกไม้นี่แหละค่ะ งามๆเนาะ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่า อีสานบ้านแม่กำนันเอิ้นอิผุกเนาะ ภาษาจริงๆแล้วคือบุบเนาะ บุบเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวนี้เป็นบุบหวานเนาะค่ะ เป็นบุบหวานนะคะ อ่า เป็นบุบหวาน เป็นบุบบ้านที่เราปลูกค่ะ อ่า ถ้าเฮาวิธีการกินเขาค่ะ สินิยมกินต้นอ่อนๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นอ่อนนี่ ต้นอ่อนๆแบบนี้ ก็จะเอามา เอามา เอามาแกงเนาะ เอามาเป็นผักเคียง เคียง เคียงแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ หรือสิแกงแต่เขาก็ได้เนาะ แกงกะทิแกงหยังก็ว่ากันไป แกงใส่ คือจั่งเฮาแกงอันหน่อไม้ คือจั่งอีสาน คือจั่งอาหารอีสานทั่วไปเนาะ ก็สามารถที่จะแกงได้ คือแกงบอนแกงหยังเนี่ยเนาะค่ะเนาะ อ่า สามารถที่เฮ็ดอาหารได้หลายอย่าง อ่า ใส่กับ อ่า แกงอื่นๆได้เป็นผักเนาะค่ะเนาะ หรือสิแกงแต่เขาก็ ก็ได้เนาะค่ะ ได้คือกันเนาะ อันนี้สำหรับบุบบ้านบุบหวานนี่ คือเขาก็ยามนั้นเขาลอกเลยเนาะ เขาลอกหนังเขาออกนี่ ลอกหนังเขาออก ลอกหนังออกแล้ว เขาก็สิเอาข้างในเขาอ่อนๆไปแกงได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นบุบป่าหรือว่าเป็นนางลอกจั่งซี้ อ่า เพิ่นก็จะเผาไฟก่อน อ่า ต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นบุบป่านี่เขาสิต้นใหญ่ นิยม อ่า วิธีการเฮ็ดกินเพิ่นก็นิยมสิตัดมาแล้วเพิ่นก็สิเผาไฟซะก่อนให้อ่อนๆเนาะ เผาไฟอันนั้นมันมีความคันเนาะค่ะ แต่อันนี้บ่คันเด้อค่ะ บ่มี บ่มีการระคายเคือง บ่มีอิหยัง คือเขาเอิ้นว่าบุบ บุบหวานเนาะ อ่า นั่นล่ะ แต่ แต่สำหรับถ้าเป็นบุบป่าลักษณะบ่ผิดเพี้ยนกันหรอกค่ะ คือกันเบิด ผิดตั้งแต่ว่าเขามีความคัน เฮ็ดกินยากจักหน่อยแต่ก็กินได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีความชำนาญในการเฮ็ดกินนี่ก็สิกินบ่ได้ มีความระคายเคือง สิมีพิษอยู่จักหน่อย มีความคันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้า อ่า ผู้เพิ่นเฮ็ดกินเป็น มีวิธีการที่ถูกต้อง เพิ่นก็กิน กินแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นเอิ้นว่ากินแซ่บเนาะค่ะ อันสำหรับบุบ อ่า สำหรับหัวเนาะค่ะ หัวก็คือหัวเผือกหัวมัน ก็สามารถที่สิไปเฮ็ดอาหารกินได้เนาะ นึ่งกินได้ เฮ็ดหวาน เฮ็ดอิหยังอาหารหวานคาวได้คือกันเนาะ เป็นยาอีกต่างหากเด้อค่ะ สำหรับหัวบุบ <laughs> หัวบุบเนาะค่ะ เป็นยาสมุนไพรอีกต่างหาก แต่ทางสมุนไพรก็ไปค้นคว้าศึกษาเบิ่งใน อ่า YouTube ใน อ่า ใน อ่า เขาเอิ้นว่าในองค์ความรู้หลายๆอย่าง เออ ถามพี่ อ่า ไปศึกษาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมีดอกอยู่เด้ค่ะเด้อ
หลายอย่างอยู่
อันแต่ว่าบุบ บุบป่านี่ก็สิเห็นดอก สิมีดอกอยู่ แต่ว่าแม่กำนันบ่ให้ บ่มี บ่ บ่ได้ไปป่า บ่ได้เข้าป่า แล้วก็บ่มี บ่มี อ่า ตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับบุบ ต้นบุบป่า อ่า แล้วก็ดอก อ่า ดอกของเขา แต่บุบบ้านมีดอก เดี๋ยวแม่กำนันสิพาไปเบิ่งดอกของบุบบ้าน ซึ่งบ่ บ่ บ่มีให้เห็นบ่อยๆเนาะค่ะ อันนี้หลายปีแล้วก็หาก็สิมีดอกให้เห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่กำนันสิพาไปเบิ่งดอกเขาเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับดอก นี่ค่ะ เบิ่งดอก ดอกของบุบเนาะ อ่า ต้นน้อย เขามีต้นน้อยเนาะนี่ เพราะว่ามันก็อยู่นำที่ ที่ความต้นน้อยต้นใหญ่น่ะ ปกติเขาจะต้นใหญ่ถ้าเขาอยู่ในดินที่อุดมสมบูรณ์ ดินที่งามเนาะ แต่บุบอันต้นนี้เป็นต้นน้อย เพราะว่าเขาก็จะดินก็จะเป็นแน่นๆเนาะ อ่า พื้นที่ตรงนี้เนาะ แต่เขาก็ออกดอกมา นี่ค่ะ ต้น อ่า เบิ่งลักษณะดอกเขาเนาะค่ะ อ่า ก็เป็นแบบนี้ล่ะ เป็นทรง เป็นแบบนี้เนาะค่ะ มันก็จะมี อ่า นี่ ขึ้นมาจาก ขึ้นมาจาก อ่า พื้นดิน นี่เนาะค่ะเนาะ เหมือนถ้วยนั่นแหละค่ะเนาะนี่ แล้วทางข้างในเขาก็จะมีเกสร อันนี้คือมีเกสรเนาะ อันแล้วก็หลายขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ เขาเนี่ย เบิ่งทางในเขา ดอกบุบป่าก็จะเป็นจั่งซี้คือกันเนาะ เพราะว่า เขาสิดอกใหญ่กว่านี้แล้วก็ตามที่แม่กำนันเคย เคยเห็นเคยไปเก็บเนาะค่ะ อยู่ในอยู่ในนี่มันสิมีกุดจีเด้อค่ะ เขาเอิ้นว่าแมงกุดจี อ่าอยู่เลิกๆพู้นล่ะค่ะ อยู่เลิกๆถ้าเป็นบุบป่าเนาะ แต่ถ้าเป็นบุบบ้านนี่บ่บ่เคยเห็นดอกเนาะค่ะ กะ อ่า บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ กุดจีก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่คนอีสานเขากินเนาะ <laughs> ค่ะแมงกุดจีอยู่ในดอกของบุบเนาะ นี่เคยไปเก็บเนาะค่ะเนาะ เคยไปเก็บอยู่เนาะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเคยไปเก็บอยู่ค่ะ ดอกใหญ่แต่ว่านี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้ก็รู้สึกว่าก็จะเหี่ยวไปแล้วเนาะนี่เนาะ อ่าเข้าบานแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า เขาสิเอิ้น หลายหลายหลายอย่างเนาะ อ่า นี่ อันนี้ชั้นหนึ่ง ชั้นชั้นข้างบนเป็นแบบนี้เนาะค่ะ อาจจะเป็น จั่งใดก็บ่รู้เนาะแม่กำนันบ่รู้จักภาษาเอิ้นดอก เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาก็แล้วกันว่าลักษณะของดอกบุบหัวบุบหัวอิผุกเป็นแบบนี้เนาะ ชั้นที่สอง ชั้นที่สอง ก็จะต่อกันมาแบบนี้ ชั้นแรกๆก็จะเหมือนเหมือนกับเกสรเนาะ นั่นทางใต้นั่นเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นเม็ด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  อ่า แล้วก็หุ้มห่อเปลือกเปลือกหุ้มอยู่คือเป็นทรงถ้วยเนาะหุ้ม มีเปลือกหุ้มเกสรแบบนี้เนาะ อืม นี่ค่ะข้างข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับดอกของ บุบเนาะค่ะ ดอกอิผุกจั่งซี้นะ <laughs> ถ้าอยู่ในป่าเป็นอ่างามๆต้นใหญ่ๆนี่ดอกใหญ่ใหญ่เลยค่ะ ดอกใหญ่อีหลีเนาะแม่กำนันเคย เคยไปเก็บกุดจี <laughs> อ่าเพิ่นเอิ้นว่าอยู่ในป่าในดงไร่ดงจั่งซี้เนาะ อ่า เนาะค่ะ อันนี้ อันนี้เป็น อ่า อิผุกบ้าน อิผุกหวาน เนี่ย แต่ว่า ก็บ่แน่ใจว่าดอกเขาก็จะกินได้บ่เนาะ เพราะว่าส่วน อ่าบ่เคยเห็นบ่ใครขึ้นเนาะค่ะ ดอกก็สิบ่ค่อยขึ้น แต่อันนี้ดอกดอกขึ้นเนาะ ก็มาเห็นดอกขึ้น จนเหี่ยวแล้วก็ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ให้เบิ่งนำกันว่าอันนี้คือ ต้น อ่า บุบ หรือว่าอิผุกหวาน อิผุกบ้านเฮา ที่เฮาเอามาปลูก ปลูกไว้เป็นอาหารเนาะ อ่า ลักษณะก็แตกต่างกัน สำหรับรสชาติแตกต่างกันกับบุบป่า บุบป่ามีความคันกินยากเฮ็ดกินยากจักหน่อยแต่ก็กินได้ แต่สำหรับบุบหวานบุบบ้านเราสามารถที่กินได้เลยแกงได้เลยเราบ่ได้ต้มบ่ได้ลวกบ่ได้หยังเนาะค่ะเนาะ คือเราก็ลอกแค่เปลือกออกซื่อๆนี่เห็นบ่อืม เราก็ลอกแค่เปลือกออกแล้วก็เราก็สามารถที่สิแกงก็ได้เลยอ่าย่องใส่กับเอ่อแกงใส่กับยานางเนาะค่ะเนาะใส่น้ำยานางยองยานางแกงคือหน่อไม้เนี่ยนะเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาใส่เอ่อเป็นเครื่องเครื่องเป็นเครื่องเคียง <laughs> เป็นผักใส่แกงหน่อไม้ อ่าคนอีสานแกงหน่อไม้แกงเลียงแกะแกงลาวแกงอิหยังก็ต่างๆเราสามารถที่สิเฮ็ดเป็นผักเป็นผักอ่อมผัก อ่าสำหรับ คนอีสานโดยเฉพาะคนไทเลยเนาะเพิ่นเอิ้นแกงโฮะน่ะแหมค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ คนทางทางจังหวัดเลยเนาะเพิ่นเอิ้นแกงโฮะเนาะค่ะเนาะใส่ผักนั่นนี่แหน่ อ่าหลายๆอย่างมาแกงอ่อมเนาะค่ะ อ่าสำหรับบุบหวานก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่แซ่บ แซ่บนัวสามารถที่ใส่ได้คือกันเนาะ <laughs> แต่แม่กำนันส่วนมากมักใส่แกงหน่อไม้แล้วก็แกงเลยเนาะค่ะแกงธรรมดาแกงตั้งแต่บุบหวานนี่เออเนาะเอาก็ผักใส่ผักชะอมใส่ผักอีตู้จั่งซี้เนาะ อืม ก็สามารถที่สิเอ้ยแซ่บเนาะค่ะแม่กำนันมักๆ <laughs> อ่ะ อันนี้คือของของบ้าน ถ้าเป็นของป่าก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะจั่งแกงอีหลอกจั่งซั้นเนาะเออ ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่อันนั้นเราก็ต้องมาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดเราก็ต้องเฮ็ดให้เขาหาย หายมีความระคายเคืองซะก่อนเนาะ อ่า เทิงเผาเทิงลวกเทิงอิหยังให้ อาสารที่มันระคายเคืองเขาออกไปซะก่อนเนาะแต่ตัวนี้บ่ยากเนาะค่ะกินได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับบุบหวานเนาะค่ะมื้อนี้แม่กำนันก็นำบุบหวานมาให้เบิ่งเนาะมาสู่เบิ่งเนาะค่ะ อ่าหลายๆคนก็อาจสิบ่ยังบ่ทันได้รู้จักเนาะหลายๆคนก็อาจสิรู้เนาะค่ะเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมนะคะคลิปหน้าแม่กำนันก็ สิหาต้นไม้แปลกๆมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ